สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาลุงหมดสุขุสุคนเนาะเปิดภาพมายามสิบสอบป้าผุ่นมันลม มันเอาขยะไปกองไว้ข้างนั่นเลยยังไม่ได้อันไปกวดน้องบิว ลมมันนี่เนาะลมหนาวไปพี่น้องลมแต่เมื่อวานเนาะเมื่อคืนนี่ตอนดึกๆเนาะอยู่ๆก็ลม โดย ลมแห้งเลยมันนี่โอ้ก็ยงขยะกับปิวมาเลยไม่ทันได้จุจับ อ่ะสบายดีป้าลุงเนี่ยดอก บ่แม่บอกว่าในใด สบายดีป้าลุง มองดู อีหล่าเฮ็ดหยังมื้อนี้นะ ฮะ อี อีหล่าเฮ็ดหยังบอกป้าลุงแน่ เอาบ่ปากบ่แม่ไปป้านี่ ฮะ บอกแล้วแม่บอกป้าลุงนะแม่ลูก อีหล่าเฮ็ดหยัง จบบ่ค่ะ เมื่อไร สบายดีบ่แม่ก็นี่ล่ะเฮ็ดหยังนี่ อืมเพิ่นมาปลูกพริกก็ไม่ตู้พอตู้มานี่ เพิ่นเนาะใส่เบิ่งทางนั้นพักกันเลยผู้พักเขากับมันกะเริ่มแก่เริ่มห่าวแล้วได้นี่เนาะสิน่ะเป็นหมากเรืองเลย ปลูกพริกค่ะ ผักก็เริ่มเป็นหลอกเป็นหมากก็ได้ นี่ตู้นี่ ผักนางตู้เนาะนี่เป็นผักหอมเดี๋ยวผักหอมมันก็สิเป็น โลกบ่ได้เป็นดอกเป็นหมากเลย ผักบัวมันก็สิเป็นหัวบ่ได้เนาะ ใบกงใบแก่บ่ได้ นี่ผักหอมงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผักหอมหรือว่าผักชีเนาะเพิ่นฮ้องภาษาไทยเนี่ยแบบ กินกับผักชีกับอิหยังก็แซ่บได้นี่ โอ้งามแฮงเลยผู้ เบิ่งตัวจริงงามแบบงามอีหลีเนี่ย กกมันแบบห่างๆแต่มันก็งาม ต้นบักใหญ่บักใหญ่เลยเนาะ หอมสดชื่นเลยพุ่นต้นมันน่ะ สิเป็นโหลเลยกินบ่ทันเนาะ นี่ก็เป็นผักนางตู้เพิ่นปลูกแคม อันนี้สิเป็นผักอ่ามาแต่บ้านสาวกล้วยเนาะที่สาวกล้วยเพิ่นเอาให้อันนี้เพิ่นพี่น้องเป็นหลอกเป็นหมากเบิ่เลย เอ้ยก็มันเขือมาใช่ ก็มันเขือกดจากนี่ คือใหญ่มัน เนาะมันติด มันติดเลยติดงามเลยใหญ่เลยเฮียกระแตอยู่เนี่ยหดน้ำเลยบ่หดได้เนาะ อันนี้เป็นผักสลัดกูดได้นี่เนาะ สลัดกูดตำกระปุ่นเนาะ ดอกละเครื่องค่อยกดน้ำแจให้ได้มาปลูกเนี่ยจังหวะเราสจังหวะเราสิกลถิ่มไปยักเราก็ได้ <laughs> ก็คนว่าหันซักซักอยู่นี่ นะ
ผักหอมงามผักกะดีเนาะ
แม่นแต่สิอ่อนเนาะแบบยอดมันมกยอดใหญ่อะ ผักสลัดนี่ก็มาแต่บ้านสาวกล้วยเพิ่นเนาะ อันนี้สิเป็นผักเสริมอันนี้ ผักเสริมเหาะผักไอเสริมมันยังก็เพิ่นฮ้อง กินกับเพิงกับข้าวปุ้นเนาะแซ่บอันนี้ค่ะ มันแบบว่าเฮากินเฮาอย่างเนี่ยมันเฮาดึกไปแล้วมันป่งขึ้นมาเนาะเฮาก็เอามามันติดมันอย่างเฮาก็ได้ถอนออกมาปลูกอย่างนี้ ปลูกต้นนึงกันเนาะ ผักก็อยู่ข้างๆบ้านนี่แหละเพื่อนพี่น้องเลยพอได้อยู่ได้กินเนาะ ทางประตูเพิ่นก็ขุดปลูกขุดหว่าน จังไดก็เป็นหลอกเป็นหยังก็บ่ได้กินได้นี่ ต้องบานใหม่ ต้องรอให้อันนี้มันแก่ก่อนนี่เด้ตอนนี้หันสุกเอ้ยตอนนี้เดืองเลยนี่ ในลำเลยนี่เนาะนะ หวานอันนี้ก่อน จะนึกก็ออกแล้วนี่ในมันคุแล้วหนึ่งก็เฮียกับ แตกออก ตื่นมาสาววีวีเพิ่นก็มาปลูกผักกับมีตู้เลยลมอูอู้เนาะมันนี่ลมแห้ง อ่าผักอีสังอันนี้ผักเพลว มันเหี่ยวเลย ต้นมะพริกนี่กันเนาะ ตัวนี้เลยผักเพลวนี่มาใส่อันชัวนอกงัวเด้เนาะ นี่ กำลังงาม กำลังแตกเลย งามแห้ง ถุงยางปิวมาใส่ เอ้ายังอันนี้ บ่ เป็นเพลงนี่ลูก สบายดีก็ลูกสบายด
สบายดีกันลูกล่ะ สีบายดี
โดย
สบายดีป้าดุ้งกันลูก
สบายดีป้าดุง
เออ
โดยเจอบิวตี้อีกแล้ว
เจอบิวดี
โดย หัวยองอีกแล้ว
้ หัวยัง หัวยังอีกแล้ว
เออ คนงามให้คนงามนะ
โอ้ย
อุ้ย
ใช่ นี่
อ๋อคุณลุงตังมีบ่
นี่ตมี
ใครยังนี่ใครยัง
ขดา
ใครเรา วันนี้น้องพิงมาดีในด่าบ่ มวนบ่ มวนได้บ่ตี
คำเด้
ฮะ
คำเด้
ใช้คำนะ
ใช่น้องเมื่อบ่บัดนี้
ให้น้องพิงเมื่อบ่
ให้เมื่อบ่โทรให้ลูกมาหับเอาบ่
บ่ให้เมื่อ
บ่
เอ้าใช่น้องพิงนอนอยู่ใช่สะ เอาตัวว่ามันคำเลย
ให้น้องพิงนอนห้องไรลูก ห้องน้องบิวบ่ ห้องน้องบิวนี่
ระหว่างห้องน้องบิวก็ห้องแม่ตู้จะให้น้องพิงนอนห้องไผ่ ห้องไผ่เดือด ห้องนี้
เอ้ยมิน มินมินมิน
มีมินมินน่ะ
มินที่นอนมาชักนะมินมินวู้วู้วู้ แน่
หอมหอมหอม
ไผ่หอม
แม่
มิน
แม่
มินหาน้องผิงมามินมินมา เออมินมินที่นอนมาชักมินมิน
ป้าให้ไข่ลูก
ว่าไม่เห็นอะไรเหยียบตีนป้าเนาะไม่ว่า
โอ้ย
มันสิว่าเฮ็ดให้ไม่ใช่ให้ใช่ดีอะลานมันจะตีนมาสิเนาะ
บิวกินบ่หนังเข้มนี่ ฮะ ใครกินเป็นนี่
หนังเค็มกับขนมโขกรักสาม
อันนี้ใครใช้ชื่อ จะไปรักษามาวันนี้นะ
แม่น
มันคือบ่อน้ำอ้อยเห็ดคือตะกี้เนาะ
มันบ่แพง
อ๋อน้ำตาลได้นี่เนาะ
จัก นมซีแมน
พ่อแม่พี่น้องเคยกินบ
รัก่กันลูกรักกัน
ข้าวโขบนี่ มาแต่เวียงจันทน์พอได้ในเบิ่งนี่รักเบอร์โทรรักเจ็ดนี่
ไม่ได้ใช้ไม่ถาม
อันนี้จะเป็นหนังเกม
มาแต่บ้านพินนี่
มันพีนบ่ของป้าเจ้าบ่
แม่น
เสร็จงามแท้นี่แต่เก่าคือบ่ได้งามบ่
งามอยู่ ไปชื่อแสนหนึ่งอ่ะนั่นเหลือหาชีพพอดีแม่ตู้เอาแน่
บ่ได้เก่าแบบเสร็จ แล้วมาขัดตลาดนัดบ่
ไปเอาอยู่หน้ารถดิน้อยอยู่รถรถยารถยารถยา
โอ้ มาเลยมาเลย โอ้ยเด้อเด้อพี่ช้างมาเด้อ
ไหนลงไหน
มาเด้อมาเด้อ มามาเบิ่งทางนี้บัดนี้ อืม ได้แล้วบ่ สบายดีจ้าสาวๆอะไรที่ข่อยว่าหกสิบนะตัวหนึ่งนะ แพ็คบ่
ไปหกสิบแปดสิบห้า
เออแปดสิบห้าที่ก็
อืม
อืมมาขายกว่าเท่าไรบัดนี้
มาขายเก้าสิบห้าเป็นอันนี้มันได้กับหาชิบ
อืม
หาชื่อชีพท้องบอกเลยเด้อพี่น้องเนาะไปชื่อก็ชื่อเบอร์ชื่อก็ชื่อได้
มา <laughs> เขียนไว้น้ำไหนน้องเธอลืมเธอขายได้หนึ่งเนี่ย
เขียนแล้วอืม
เอา เขียนนะบ่
หยุดได้นี่
เออลืมเออลืมนะ
ขายเด้ออย่าเบิ่งเอาเด้อ อืม
ลืมราคาซื้อมาเนาะ
ราคาขายคอยแบบนะ
ใช้แว่นตาดูใช้แว่นตาดู
เก้าสิบห้าปึ๊บ
เบิ้งเบิ้ง
ใบนี้ใบนี้
เรียนหุ่งอยู่บ่
อืม
เดี๋ยว
แปดบัว ได้หาจิ หาจิเลย
อ่า อันนี้หุ่นดีได้นี่เนาะ
อืม เดี๋ยวหัวดีบรีมาถามเขาเงิน
นี่นี่เบิ้งรอดนี่ เบิ้งหุ่นมีค่ารอดแต่ละคนนี่ เอออุ้ย <laughs> ลืมบ่ลืมบ่พี่ชายเดืองๆนะซื้อบูยัง
อืม
บูขี้หมิ่นบ่
วันหางจ้า
เอามันคือเรื่องเอาหมักนั่นได้ หมักเฟือง
เพื่องเหรอ
หมักเฟืองกับบาทหางจระเข้ เออหอมแท้นี่
จ้า
จะได้หาอะไรคือมีสีเขียวบ่มีแต่แต่สีชมพูกับสีแดงบ่
อืมจริงๆมีเจ้าขอไปเอาน้ำมันยังชงอัน
อืม
แอปเปิลยังชงอ่ะ
อันนี้จะคือก้อนน้อยแท้นะชื่อมาใช่เองบ่
ไป เอาไปตู้อังบิวเนี่ย
อืม
มา
อันนี้ค่ะตัวนี้นะ
อืม
บูน้ำใช่บู
ของเขา อันนี้แสนสิบเด้อใครสิหารให้เบิ่ง แสนสิบ
ตกอยู่ก้อนได้สิบแปดพี่จัง
หารหก สิบแปด
อ่ะเราถึกแท้
มาขายเช้าพัน
กินได้สองพันกีบเอ๊ะ เพชรเด้อเพชรเด้อป้าอมแล้วนะคะ
แกะบ้างแกะแกะเนาะ
แกะก็ได้ขี้ฝุ่นสีขาวเนาะเพิ่นอยากได้กับเพิ่นเพิ่นก็สิแกะเอา
อันนี้คือกัน
เพราะว่ามันขี้ฝุ่นมันลม
หาที่เปิดของมันละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เบิ่งวินตัวนั้นยังไม่โหตัวนั้น ยังไม่ถามได้เท่าไหร่วะ หกสิบแต่บ่ต้องซื้อ
มาม่ามาม่าเก่าวะราคาเก่าวะ แง่ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเซเว่นเด้อ
ที่อาบน้ำปีไหน
เบิ้งสบายใจให้ดูอะเบิ้ง
รีน แสนหกห้า
ย่างมาหาไอ้บัวนี่ย่างไปบูบูบู เบิ้งดูพี่ไว้พิงให้ย่างนะ
อืม
อันนี้ชื่อหันใดคือ หันอันนั้นบ่ในเตียนในตำมันบ่
หกห้าสาม
ใช่ไหมลูก เฮ้ยช่างย่านย่าน ย่านย่าน
วัสลีนเนาะ ว่ากันเนาะ ขายหกสิบ
เด้งแทะมาเหยียบขนม ขนมถุงใหญ่นี่ พอกินอยู่เนาะถุงสิบห้าพันกีบ
ได้ปานนี้ เก่าแล้ว ที่มันน้ำดีใน
เชื่อนะบ่
จ้า เราเพิ่งรู้นะเนี่ยเราขายหมดตั้งแต่รอบแล้ว
อืม
เราเพิ่งรู้นะ
มีแต่แกมีแต่พองได้ยังคีบน้ำผลไม้ดิ ลงเครื่องลงหั่นไม่อันเอาเครื่องเขาหั่นมานี่ ขนมติดเขียว ขนมเวียดหน่อย
เจ้าขีดน้องวงติดเขียวดิ
ติดอันใด อีนี้ ได้ละบ่บัน
ป้าไปเคยจับกล้องให้
ไปบ่คอยสิจับให้
เอากันบ่จ้ะ
ไปไป จะจับให้แล้ว
ยังได้มาวิฟูจับกล้องจับกล้อง
เออมีอยู่มีอยู่ มีอยู่ เรากำลังดูว่าจะเจือเรากันโอ้ย แกะแกะอะไรวะ เออ เออ ไปกินหมูกระทะมาคืนนี้บ่ ว่าควักมือไผ่ก็เฮ็ดเอาสิเดียวมากับเดียวว่าเฮ็ดเกาหัวเกาหางวะ ไปไปให้เพิ่นเก็บก่อนบัดนี้
หนุ่นชิมก่อนวะ
<laughs> ปิงคักแต่นี่ อืมตำตำตำ เบิ่งล่ะเบิ่งมันมียังอันนี้มีหญ้าบ่นี่ อ้ามียังอันนี้
นมเจ้านมอมเจ้า
เฮ้ยมียังตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้ลูกไม่ใช่ตัวนี้ อืมอืม ไม่ใช่ปะนี่อ่ะตำตำอ่ะสิตำกินตำมะฮุ่งน้องพิงมานี่ ไม่อ้วนมาตามให้กินบ่ บ่ อ้วนมาตามให้กินนะพิงตามอีกเลยบ่
อ้วนบ่ตามแม่อ้วนยัน
ชิมก่อน
เอา
ตำหูลายบุรี
เป็นยังไง
แซ่บ
<laughs> แซ่บ
แม่น
นี่นึกว่าปลาแหลกอ่ะ
ปลาแดกกับปูร้อยโอ้โคตรแซ่บ
อืม
มันนั่นตำ
อ๋อเจ้าจักได้กับปูตำให้มะฮุ่งปลาน้ำเมน้ำทรายกระปูแบบกระปูรองน้ำปลานะ
เฮ็ดหยัง โอ้เราสิไปให้เนาะพี่ว่าเขาเฮ็ดเขาสิไปเอา
อืม
ไปน้ำไฟน้ำเย็นนะ
แม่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 น้ำทรายนะคือตึงหงยางหูนุ่งนะ
ให้สิให้ตัวเนาะเพิ่นเฮ็ดกินเนาะ
แม่มันนั่นชื่ออันมันนั่นแม่อยู่เอาใหายมันนั่นกินกับตำหงคักอะ
กับปูดองบ่
ปูดอง
บุญนะเฮาแบบมันเด้
แม่นมันมัน
เฮาต้องหนึ่งก่อนจะมาตามว่าไผบ่กินดิบนะ คักคัก กระปูกระปูมันมันเนาะเวลากินกับตำหงป้าตะมือบุญนะ
เอาคือปูหนึ่งก่อนจังมาดอง
มันก็บ่เป็นปูดองแล้ว
เหรอ
ก็เป็นกระปูชุกไปดิ
อืม ไม่ดูยังว่าแม่น
ว้า
มันมันกับปลาไหลกับปูร้อยป่ะพี่ อือ
อืม
เลย
มันได้ผิวแห้งใช่ลูกนี่
ใครก็ไอ้บิวไอ้บิวเนี่ยล่มคืนเดียวตื่นเช้ามา
ตะกี้เนาะอันปลาแดกกับปูแล้วเพิ่นเอามาแกงใส่อันหน่อไม้ไล่เนาะเฮ้ยเนาะ
อืมคักคือหยังนี่
แซ่บเลยอืม แต่ว่าปลาแดกปลาแล้วแล้วแล้ว
หอมแบบมีกลิ่น
ไปตู้ไปตู้เพียนแล้วบ่มีน้ำไม้หรอกอันบ่มีอันน้ำไม้ยังไม่ไรจะเป็นแต่น้ำไม้ไผ่บ่
เพิ่นมีกระปู
จ้ะเอามีอันละแต่ก็เขาเอาเอามาให้บ่บ่เป็น
ดำ ฮะ ไอชิ้นเนี่ยมาหันไม้ไผ่มันแบบพาเพื่องเลยสามสามนิ้วสองนิ้วเด้
มี
มันต้องไม่ไรต้มจำเจียวแซ่บอยู่ มันยังคมเราเห็ด
น่ะน้ำพิงนี่จังเออมักส้มข่อยว่าเป็นหยังส่งลูกข่อยคือว่าขี่บ่ได้เฮียเซนะวะแล้วบีบมักส้ม
ขี่เจ็บท้องเยอะพี่
ไปกินมักส้มอะไร
ฮะ
นะพี่พี่จะต้อง
อีหล่าจะขี่เจ็บท้องได้นี่
มาลอกจะมาขี่จะท้องเจ้าสิอยู่ได้บ่ติลูก
เดืองเห่อนี่ นี่เสือกับเดืองคือกันใช่
มีชมมีชุดมันอยู่ได้นี่แต่บ่ได้นุ่งให้
โอ้ ใช่บ่
อร่อย
ใช่บ่
อร่อยได้อร่อยลูก
โป้โป้ใช่โป้หน่อยล่ะใช่โป้หน่อย
อร่อยเดี๋ยวเพิ่นได้ถึงนี่นะ
เอาตากเสือไอ้บิวกันนี่ไม่ลาวตากมันตกใจเราเจ็บใช่
นี่หลังว่า
อืม
นี่เล็บมือลูกนี่
ยังตัวสบู่มันเม็ดบ่
อืม อืม ตามไปตามตาม
เราเรากำลังเห่อกัน
เออเพิ่นเพิ่นเนาะแบบเอาให้ล้างหน้านะ
อืม
ดีได้สินะเพราะว่าชบูนี่มันละลายไว้แบบ
พอดี
อืม
ว่าไอ้
เออก็คักได้เนาะ
เฮ้ยก้อนน้อยมาไว้เลย
เออ
อ๋ออ๋อ
เออ
อ๋อ
ซื้อมาใส่เองเหรอ
อ๋อเจ็บเลยเลย
ผักอยู่ได้แบบนี้ เวลาเขาล้างมือ
กินนะว่าพัดเส้นไม่อ้วนนะ
เคยเคยกินเลย
กินได้
แต่น้ำพริกยังไม่ได้กิน
มาพี่ ไม่อ้วนพัดเส้นมาให้กินนะกินได้นะกระปุ่นนะ
มาใต้แพรมาให้
ฮะ
มาใต้แพรมาให้
เอาเงินเอามา
มามานี่
ตำ
แมน
ตำมันมีมีมีตำมันหัวจะใช้ได้บ่
บ่บ่ได้ตามหามีแต่
มีห่วงไข่ต่างหากอยู่
ช่วงถ้วยจ้ะ
หัวมัน กับอัน
อัน ปลาเล็ก
แม่มะแดง
อืม
ตัวปลาเล็ก
คือว่ามีถ้วยจ้ะ
นะพิงกระปุ่นพิงนะกระปุ่นด้วยบูน่ะ
บ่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 
มีมีแม่มะแดงกับมันหัวไข่
เนาะ กินบ่โจกกินบ่แม่สิก่อยโจกก่อน
อืม พิงนะล่ะสองปีที่ฮอดสองปีแล้วนี่ยังบ่รูปเนาะ พระท้องอย่างนะผ้าอ้อมลูกผ้าอ้อมน้องบ่
อืม
ก็ออมกัก
มัน <laughs> หมวยจับ
คือปานเลยหรือว่าปานเลยบ่พิง
วันที่สิบหกวันที่สิบหก
จักเดือนไม่อ้วน
ฮะ วันที่สิบหกนี่จักเดือน
พวกนี้บ่
เออ
จักเลย
ฮะไอ้ว่ายังจำมันเกิดตัวเองว่าไรใช่บุช่างมัน
หกเดือนวะ หกเดือนบ่
ฮะ
หนึ่งปีหกเดือนบ่
บอ
สองปี
บอ
บ่ฮอด
เจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือน
ปีเจ็ดเดือน อ้วนกะ
ยังบ่ฮอดวันเกิดเนาะ
ไอ้ว่าก็ยังไม่ได้จำมันเกิดเจ้าของก็บ่ได้
มันเกิดรุ่นใหม่กันดิ
มันยังบ่ฮอดวันเกิดกะ
เกิด
ข่อยก็ยังบ่ได้คิดแล้วเนาะ
ปีนี้ครบรอบ
ไว้เนาะเฮ้ยเนาะ
ไปนะ
แป๊บดิแป๊บแป๊บสิฮอดสองปีละ
ข่อยอยากเห็นไว้ข่อย
บ่
อืม
บ่ขอเรื่องเฒ่า
ก้อยก้อย
เฒ่ากะยามันนะ
ก้อยโจ๊กให้น้องเห็นแล้ว
กินบ่นี่เอา
ก็อยาก ก็อยากมันฮอดปีอยู่
กินดอดเดี๋ยวพี่เจมไม่บอกหรอกว่าอ้วน
ไม่เห็นข้างแล้ว
<laughs> ไม่เห็นใส่เชื่อพี่เจมสิล่ะ
ป้าอาเห็นข้าง
มันหนักมันหนักช่วง
หืม
เบิกประตูเขาต้นไม้ทั้งนี้แล้วนะ เดี๋ยวพี่วิ
ยังรัดส่ง
เพื่อนกลัวเราผอม เห็นขนม
ต้องอันนี้ จำมือหนาจะต้องได้เสือแบบชวนชงคอเปิดเด้อเจ้าเราจึงเห็นคอ
หืมเอาละ
อ่าอันนี้จะใส่คอมันบ่เห็นคอก็บ่ถือได้เนาะบ่เห็นคอ
แกเอาใช่ปะ
เออจังซั่นแหละเนาะ
ใช่ปะ
โดยให้ก็เห็นแหละคอเนาะ
นี่แบบนี้เหรอนี่เหรอ
อ่า <laughs> อันนี้บ่แม่นอันนี้มันแกนสั่นอยู่อันนี้แขนยาว
อ่ะ อะไร
ข้างในนะ
แค่นั้น เอาอะเถอะเบ็นคอนี่แค่ชัด
อืม
นี่ไง
เพราะว่าหาลงเสือยาวมันหุ่มกับคอด้วยเด็กก็เลยบ่บ่เห็นเนาะ
ต้องต้องต้องเอาอย่างนี้เหรอเอาอย่างนี้เหรอ
แม่น
เห็นคอยัง
เห็นแล้ว
เห็นยัง
<laughs> เอา อืมแต่หัวเพิ่นอ๋อ มึงเนี่ยพี่วิว
จิงกระเบลจิงกระเบล ยังเสียนะคือมักแท้กับพนัน
ออกกำลังกาย มันง่ายก็ได้ไปง่ายก็ได้แบบนี้เอ้ย เห็นยังเห็นยังอ๋อขนม อืม บิวบิว บังหาน้องขนมยังนะ
เจ๊ใช่แซ่บ เจ๊
บิว
เมื่อปากอ่ะ
เริ่มไปอ้วนเมื่อป้าได้นี่นำไปอ้วนคือเรียนหนังสือดีอยู่
ดาวเที่ยวนี่
เป็นไงติ
เป็นเนาะ
อืมชอนนึกว่าชอนน้องบิวนึกว่า
เมื่อบิวฮะตกกอมาอ่านลูก
นี่ไม่อ้วนจะอ่านออกออกออกไกลจะเมื่อไร
เอากอไก่มาอ่านนะ
น้องพิงน้องพิง น้องตกเด้อแหมเพิ่นมีแต่แบบฉันได้เพิ่นน่ะถือตาน้องนะ
เหตุการณ์นั้นไง
เอาลูกมาเอากอไก่อ่านนะ แม่ชอบไม่อ้วนนะเว้ย
เพิ่นเฮ็ดน้องว่าแพงกันแล้ววะ
ลูกคนได้ยังไม่ได้ก่อนแม่เขาอยู่
ป้าป้าป้า
ลูกแม่โอ้ยไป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 
มันแล่นมา
ไปลูกใช่ใช่
ย่อห่วงมาย่อห่วงมาเออ
ก็
อืม
ใช่
อันมาขึ้นทั้งหัวเนาะ
คาดบาน ยังคาดบานนี่
อย่าชุกน้องเลิกเด้อชุกน้องเด้อ
ขึ้นมาได้จังแม่
เออถึงบ่ได้มานั่งพี่ลูกมานั่งพี่
อืม ขึ้นทางประตูลูกขึ้นทางประตู
เดี๋ยวตัวไว้ลูกไว้
อืมหยาดกันแล้วบัดนี้
สเลบนาปะลูกปะ
นี่ใหญ่ว่าคือ สเลบนาปะ
ลูกไปขี่มันกระโดดลูก
ขี่ของลูกปะ
คิมรูดรูดมารูดมารูดมา
ขี่มันกระโดดให้เบิ้งไง
ปังดูปะ เอ้ยเอ้ยน้องพิงขึ้นทั้งก้นมัน
ว่าถ้าว่ามีผู้หนึ่งไปมันก็รูดกันแล่น้ำกันนั่นนี่
อืม
บิวมารูดห้าวันนี้บิว
เออไม่ว่าขี่มันกระโดดดีกว่า
นมนมคาอยู่
เน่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 
ไปที่ไหนฮะ ผู้ประเทศผู้ประศัตรูเราไม่ได้ศัตรูเลย
ยากกันอยู่
หนึ่ง
ทำก็ไม่อ้วน
ยังตู้
สอง
โอ้ลูกบอบอบอไม่
จะถอดทองไว้บนตู้นี่
อืม
จะถอดทองก่อน
เออ
ไว้ จะถอดทองไว้ไม่ใช่
นับไปขายไป
เอามาพี่ลูกดึงมาพี่
ถ้าว่าเขาสิไปที่ก็เล่นนะบัดนี้
อืม
มันต้องเป็นที่เด็กหน่อย
พิงกี้โอ้ยลูกไข่บาน
เอาป๊อปอีทเอาป๊อปอีทมาให้มีอ้วนมึงดูป๊อปอีทไม่เห็นอะไรเห็นเป็ดบ่
มันก็มีแบบนั้นแม่ลูกชาวไข่บาน
มาบีบบังดูบีบปรึ๊ดนะฮะ
เห็นที่ท่าขึ้นนะ
โอ้
เออเช็ดรถเอ้ยบูแล้วรถมีแต่กี่ฝุ่น
มียังคือพวก มึงยัง เอ้าไปกินนี่คือแซ่บ
อ่ะกระแซบ
ตอนบุกินคือบ่ได้อยากปานใด
อืม
พอกินแล้วพอกินแล้วเบรกบ่ได้ปะ
โอ้ยไข่ไข่กิน ไข่แก้เย็นมาอยู่นักขาม
บ่ต้องเป็นเป็นน้ำอ้อยนะคือชีแซบเนาะน้ำอ้อยคือข้าวตะกี้
แต่ว่าย่างๆเนี่ยมันกรอบๆเลยคักเลย
อืม
เห็นมาคือข้าวโบราณนะให้กินขนมปานเนี่ยขนมปานเนี่ยเนาะ
ไม่อยาก นี่ขนมมุกของคู่กินกว่า
ชียังอันเนี้ยนี่คือเบอร์สิบเก้าแท้
จักเอิ้นสิยัง
เห็นเนาะน้องมีอ้วนคือเบอร์สิบเก้าเนาะ
บอกว่าเอาเบอร์สิบหกกับสิบเจ็ด
โมเมนต์อันนี้
นันนาอันนาสร้างเมาประดงสี จ่ายเงินเอาหาสิบพันเราหายหัว
<laughs> เอ้ยใช่
ไม่ใช่
สิบเก้าอันนี้นะ
บอกว่า บอกว่าเอาใน สิบเจ็ดสิบเจ็ดกับสิบหกเลยว่ะแค่แค่ว่ะเมาเรา
แล้วแล้วได้ยังฮะ
เราไปตัดสิบเก้าให้ดิ
สิบเก้าแม่นอยู่สิ
อ่าสีชมเนาะเอาจุ่มชมทองทอง
บัดบัดบัดยอมมาแล้วบอกว่าบ่แม่นได้เบอร์สิบเจ็ดกับสิบหกนี่ เห็ดเห็ดเห็ดอ่อนปิดปากอมอมยิ้มยิ้มนะนะ
<laughs>
เอาเอาหาสิบพันพ่อว่ะปกติสองแสนหาเห็นปะ
อ่า
ห้องกูกว
แต่ชื่อชีนะชื่อในห้างข่อยไม่อ้วนยอมให้ก็ได้แล้วเนาะแสนหนึ่งไม่อ้วนก็ชียอมให้ยุบจัก
หาที่พันก็ได้ดอกเธอเอง
อ่า <laughs>
ในการ
ค่าค่ามือบ่ บ่ได้ยังค่าแรงค่าต่ำบ่
ทำกัน
อยากพก
อ่าเอ้ยดิมือตัวมาอยู่บ่เบิ่งเบิ่งมะเขือน้อยๆอันไม้เด้อไปเทถิ่มนี่เด้ออยู่ในอ่างน้ำไผไผไปแช่น้ำไว้
เล่นน้อยนะเก็บไว้อยู่ว่าผาคุม
เออ ผ้าคลุมไว้อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
นั่นผม
เอาเอาเงินน้ำไม่ไม่ตู้นั่นได้เด้อเอานะบ่
ในห้องน้ำ
เงินค่ากาแฟแล้วมันถบายนะ
จ่ายแล้ว
ได้แล้ว
อืม
จ่ายตอนไหน
จ่ายกิน กาแฟจ่าย
พาน้องกินยังอีกนะ
ลุงลุงจอยลุงพิงได้มาจ่าย
บิวบิว
ฮะประตูตัดยังให้ดอกลาเด็กบัตรนี่
อ้าวบังเนียปากไปนะ
ลูกจ้อยก็จะจ่ายแต่สบู่
มียังอะนะ
โอ้เรามาจ่ายใหม่กินนี่ ของแดงน่ะแสนสาม
เราถามอยู่เช้านี่ก็ว่าของเมื่อของเมื่อให้มันสบาย เราอยากให้กับบัวให้ให้แล้วให้ได้เนาะ พอบ่แม่นของแม่โซนว่ะ อืมแล้วว่าสิมาจ่ายเช้านี่แต่โมเมนต์ของเจ้าว่ะของของมันสบายว่ะ เราให้แต่สบู่ค่าสบู่
ยังหรอ
เบิ่งหามันเป็นเม็ดมันเป็นเม็ดไปได้นี่เบิ่ง
อ้าวบาทในพิงกี้
เออเฮียกระจายไปเนี่ย
มันสมบ่ลูกเบิ่งหา ไข่ปลาบ่นี่ พอ
ตู้นี่ให้ประตูเลย
ลายแท้นี่
ที่ห้องวิว
เออดีกินน้ำอ่ะ
อัน วิง
เอาพิง
เก็บอ่ะเก็บอ่ะ
เออบิวว่าแก้ให้แก้ให้น้องพิงแน่ว่ะ
มือปันไม่อ้วนน้ำไป
เฮ็ดยัง
มาเก็บลูก
เทิงเดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บด้วยไม่ใช่นะ
เดี๋ยวมันไม่ได้มาหลายมือได้สายได้มันเทิง
อืมกินหอดบ่นะ เอาเลยวิววิวเอาเงินไปให้เอ้ยนี่พี่ก็ได้ลงให้เอ้ยนี่
นิ่งเลยเอาเงิน
เอาเลยเอาเงิน
ขอไปปากเลยจริงๆแม่เก็บจะจอบให้ยังเลย
ยังไงดิ ถือห่อนแห้งแล้ว
บ่ได้มาเพิ่นบ่ได้มาแต่เฮิงเด้ ก็เลยกินหอดเอา
แน่
แล้วต้องมาคู่มือบัดนี้ เออวิวเออตาโลบัดเดี๋ยว ตาโลเถอะวิว
มาวิว
นี่เอาเงินตาโลคักๆกว่านี้
นั่งไทยกับบ่มักเนาะอยากมานั่งกับ กินหอดแห้งบ่
ต้นให้ดมน้ำไหนต้นให้ดมน้ำ
ต้มกูเมื่อได้ท้องมัน ไอ้ชอบผมมา
เอามานั่งบ่จะนั่งตักนี่
ไอ้ชอบผมมา
อันนั้น ไอ้ทันตักอ่ะ ไป
พ่อตักเราโมเมนตักไปก็จะบอกจะตาคนนั่งนี่จะบอก
ว่าไปแล้วว่าแล้วจะใส่หมูมาหาตัวจะที่ ตัว
วิว
บิวไปนั่ง
วิวนั่งได้บ่ กินฮอดบ่วิวกะอ่ะเงินมานั่งเงินมานั่ง
ให้เสื้อสีเดียววันนี้
เงินเงินมานั่งเงิน อาจจะมามามาไอ้บ่แพ้วิวห่านเลย วิวนะเห็นแม่อ้วนลงมากะ
เหนียวแท้
แล่นใช่แล้วกับไปใส่ตะกร้ารถพุ่นเลย
อันนี้
ใช่ใช่เห็ดวิวนะ
หากระดาษมาซื้อเซ็ตบูมี่เลยมีแต่ค่ะ
เตือนใจ
หาพวกมันกันยังบูมี่อยากเซ็ต
โอ้ย
ถามไม่อ้วนดูถามไม่อ้วนดู
ยังอ่ะ
บิว
ยัง ตามยัง
ไม่อ้วนใช่ไหมบ่มืออื่นเหรอ
มา
บ่มาแม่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 น้องบิวชีประจานไม่อ้วนอีกได้เห็นป่ะดู
ไม่อ้วนเปลี่ยนไปไม่อ้วนไม่มาเลยนะ
ไม่อ้วนไม่อ้วนเปลี่ยนไปบ่ลูกเปลี่ยนไปบ่แม่ถามแน่
บิว เปลี่ยนมาไม่อ้วนนะ
ไม่อ้วนเปลี่ยนไปแน่ไหนงามขึ้นหรือว่ากี่ได้
กันกันเจีย
ว่าขันเจ้ามาน่ะงามขึ้น
อืมถ้าเจ้ามาเป็นอะไร
ขันเจ้าบ่มาน่ะที่ได้หรอก ตัวดู ว่าเอาด้วยลูกเนี่ยอะไรป้าเชียวน้องหญิงเลยน่ะ
จบแล้วจบแล้ว
อื่นอ่ะอื่นเอาไก่
เมมี่พวกนี้ไม่อ้วนให้ยังกับเงินนี่
บ่แล้วอันถ่าย
นางเข้มน่ะตำตำหัวชิไข่แล้วกะไอ้ก็ประกาศแซ่บ
คือในห้างนั้นบ่
ฮะ
คือในห้างปานนี่บ่
อืมอันนี้
จานละสามพันบ่เพิ่นมันเฮ็ดอันเฮ็ดขายเด้ในห้าง
นางเข้มนะ
บ่เฮาตำเองเฮาได้หัวจิไข่นะตำแล้วก็ข้าวฮ้อน
อืม
คัก
ไปนางเข้มนะ ไปกินนะเจ้า
เออจ้าแม่นะจ้าเลย
อืม
เขียวเนาะ
ตะกี้คอยกินเยอะเลยเจ้ แป๊บ
ไปต้นของพี่คุณเจ้าไม่ได้พดบ่นะบ่
เบิดบ่มาเลยอันจีรกอ่ะ
นะบอก
มาแล้ว
ตัวนี้ขอโทษนะตัวนี้ยัง
ดึงให้มันเข้าไป
เอ็นเอฟ
ด้านบน
มันเบิดนะ คุณขอนะ
สี่วะ
ไปหาไผมาแต่ตอนที่คือจบใหญ่
เก้า อืม
เอา
สาวไทย
ฮะ
เอ้าคือ
สาวไทยมาหาผู้ว่าลาว
คิดว่าเพิ่นบ่ได้มาคิดว่าบ่ได้ไปไทยเลยนะ
ไป
มื้อนี้แล้วเพื่อนสาวดีเพิ่น
ไปสามเดือน
ให้ใครบ่ได้
ไม่ใช่
เพื่อนสาวดีเพิ่นนี่สาวไทยมาหาผู้ว่าลาว
บ่
ป้าเอาน้ำให้ไผกินน่ะ
มาสิถ่ายคลิปเพิ่นแล้วอ่ะ
น้ำให้ไผบัดให้ไผบัดนี่
ไปใส่ขนมนั่นนะ
บอกขนม
เอานึกนึก
โอ้
แม่กินนี่
ว่าน้ำไม่ให้แม่กินแม่กำลังว่า
แม่กินนี่
ขอบใจเด้อ
บิว
กินลายนะลูกหวานนะอากาศเปลี่ยนเพราะ
แม่นึกว่าเจ้าเอาน้ำไม่ให้แม่กินได้กินยัง
ใช้กระตุกนะใช้กระตุกไปหาเอานะมันมันเทียนตีนเจ้านะบิว ขาโต้หัน
อยากหักเลย
พอถึงแล้ว
มันขาโต้หันลูกเหยียบนะหัน
นะ
มันก้มต่ำเด้อ
ของป่านั่นบ่ถึงมาถึง
ฮะ
ของฟ้า ดูเราตื่นปองปลา
เอาแก๊สแก๊สปลามาที่
มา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 
ไหล
ไอ้กินแต่แน่หวาน
นั่งใช้นั่งใช้ แขวมึงดูแขวยิงดูแขวจ้ะนะ ยิงไหมยิงไหม
บ่ตอนนั้นบ่ลง ยังนี่นะ
ยิงไหมลูกเขียวนะ
ขนมไม่ใช่ก็เป็นมิตร
อ๋อเป็นธงอันนี้ธง
ไปไปไปนะแม่ไป
ลุงลูกกูตุนมีนะ
นึกว่าแก้วน้ำมาให้แม่กินสิหรอก
ไปกดเอาไหมไปลูกกดเอาไหมอ้วนไป
บ่แม่บ่อยากกินขนม
มาสบายดีปะลุงกันนะ สบายดีเด้อปะลุงเดี๋ยวมาไหมมามามาเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมสบายดีปะลุงไหม
พ่อก่อนลูกหลับเป่าก่อนลูกเดี๋ยวพ่อก่อนเด้อ
โอ้ยสบายดีปะลุงก็น้องพิงน้องพิง
โอ้ยสบายดีป้าลุง
อ่ะสบายดีเด้อปะลุงทำอีกอะ
สบายดีป้าลุง
เดี๋ยวไปก่อนเด้อ
สบายดีป้าลุง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอานอนบ๊ายบาย
เฮ็ดคอน่ะเฮ็ดคอไปซั่นน่ะ
บิวกินได้นี่